สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเจนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต แต่วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาพันธุศาสตร์ของเมนเดล เราจะมาดูกันว่าเมนเดลเนี่ยเขาคือใคร และมีความเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างไร เดี๋ยวเราไปศึกษากันเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักกับเมนเดล เรามาทบทวนคำศัพท์น่ารู้กันก่อนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะในเนื้อหาบทเรียนนี้คำว่ายีน ยีนคือหน่วยทางพันธุกรรมทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โดยยีนเนี่ยจะอยู่บนโครโมโซม ซึ่งอยู่ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ยีนจะแบ่งเป็น2แบบ ได้แก่ยีนเด่น ยีนเด่นทำหน้าที่ควบคุมการแสดงลักษณะเด่น เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เช่น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ เป็นต้น และยีนด้อย ยีนด้อยทำหน้าที่ควบคุมการแสดงลักษณะด้อย เขียนแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก เช่น ตัว A เล็ก B เล็ก C เล็ก เป็นต้น ข้อควรจำนะคะ ยีนจะอยู่กันเป็นคู่ๆ เมื่อใดก็ตามที่ยีนเด่นมาจับคู่กับยีนด้อย ยีนเด่นจะข่มยีนด้อยเสมอ จึงทำให้ลักษณะด้อยไม่ปรากฏออกมานั่นเองค่ะ ลักษณะเด่น ลักษณะเด่นนะคะ เป็นลักษณะที่พบในทุกรุ่นของสิ่งมีชีวิต เมื่ออยู่กับลักษณะด้อยนะคะ จะข่มลักษณะด้อย เช่น ลักษณะต้นสูงข่มลักษณะต้นเตี้ย ลักษณะขนสีดำข่มลักษณะขนสีขาว โดยลักษณะเด่นนะคะ จะเกิดขึ้นได้จากยีน2แบบ ก็คือยีนที่เป็นยีนเด่นมาจับคู่กับยีนเด่น หรือเกิดจากยีนเด่นมาจับคู่กับยีนด้อยแล้วถูกยีนเด่นข่มไว้นั่นเองค่ะ ลักษณะด้อย ลักษณะด้อยนะคะ เป็นลักษณะที่พบได้น้อย พบได้ในบางรุ่นเท่านั้น เนื่องจากว่าถูกลักษณะเด่นเนี่ยข่มเอาไว้ ลักษณะด้อยจะปรากฏขึ้นต่อเมื่อจับคู่กับลักษณะด้อยด้วยกันเท่านั้น มักพบได้ในรุ่นหลานนะคะ นักเรียนดูดอกจันตรงนี้นะคะ ลักษณะด้อยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อยีนด้อยจับคู่กับยีนด้อยด้วยกันเท่านั้น แล้วก็ปรากฏลักษณะด้อยออกมานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่พบในรุ่นหลานเลยค่ะ พันธุ์แท้ พันธุ์แท้คืออะไร คำว่าพันธุ์แท้นะคะก็คือยีนที่มีหน้าตานะคะเหมือนกัน มีหน้าตามีลักษณะเหมือนกัน มาจับคู่กัน เช่น ยีนตัว A ใหญ่ จับคู่กับยีนตัว A ใหญ่ ยีนตัว B ใหญ่ จับคู่กับยีนตัว B ใหญ่นะคะ เราจะเรียกยีนลักษณะนี้ว่ายีนเด่นพันธุ์แท้ เพราะว่าเขียนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นั่นเอง หรือ ยีนตัว B เล็ก จับคู่กับยีนตัว B เล็ก อันนี้หน้าตาเหมือนกันนะคะ เราจะเรียกว่าพันธุ์แท้ ตัว C เล็ก จับคู่กับตัว C เล็ก อันนี้ก็หน้าตาเหมือนกัน เราก็จะเรียกว่าพันธุ์แท้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะตัวอักษรพิมพ์เล็ก จับคู่ด้วยกันเองแบบนี้ เราจะเรียกว่ายีนด้อยค่ะ นักเรียนไม่สับสนนะคะ ยีนเนี่ยจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ พันทาง มีพันแท้แล้วก็มีพันทางนะคะ พันแท้เนี่ยคือหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมลูก ทีนี้พันทางก็คือยีนที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตานะคะที่แตกต่างกันมาจับคู่กัน ตัวอย่างเช่น ยีนที่เขียนแทนด้วยตัว A ใหญ่กับตัว A เล็กมาจับคู่กันนะคะ ก็เกิดจากยีนเด่น A ใหญ่คือยีนเด่นนะคะ A เล็กคือยีนด้อยมาจับคู่กัน พอมาจับคู่กันแบบนี้ปั๊บ ยีนตัวไหนจะข่มคะก็ต้องเป็นยีนเด่นนะคะข่มยีนด้อย หรือตัว B ใหญ่จับคู่กับตัว B เล็ก ยีนที่จับคู่กันในลักษณะนี้เราจะเรียกว่ายีนเด่นพันทางนั่นเองค่ะ เกรเกอร์โยฮันเมนเดล เป็นนักบวชชาวออสเตรียนะคะ เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โดยเขาเนี่ยได้มีความสนใจเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต จึงได้มีการศึกษากับถั่วลันเตานะคะ โดยผสมมาได้ทั้งหมด 7 ลักษณะด้วยกัน เขาใช้เวลาถึง 8 ปีด้วยกันนะคะ ในการทดลองศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา ทดลองซ้ำๆนับเป็นพันๆครั้งได้ การทดลองของเมนเดลนะคะทำให้สามารถค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งกฎนี้นะคะเป็นที่ยอมรับในวงกว้างของนักวิทยาศาสตร์ เมนเดลนะคะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์สมัยใหม่นั่นเองค่ะ เหตุผลที่เมนเดลเลือกใช้ถั่วลันเตาในการศึกษา นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเมนเดลจึงมีความสนใจศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมโดยใช้ถั่วลันเตา ก็เนื่องจากว่าถั่วลันเตานะคะเป็นพืชที่มีอายุสั้นและเจริญเติบโตได้เร็วปลูกง่ายให้เมล็ดมาก ถั่วลันเตานะคะผสมพันธุ์ในต้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเมนเดลต้องการศึกษาเนี่ยเขาจะสามารถสร้างพันธุ์แท้หรือผสมข้ามพันธุ์ได้ง่ายนั่นเองค่ะ ถั่วลันเตานะคะเป็นพืชที่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันหลายลักษณะ เช่น ต้นสูงกับต้นเตี้ย เมล็ด ลักษณะของเมล็ดนะคะ เมล็ดกลม เมล็ดขรุขระนะคะ เป็นต้น ลักษณะทางพันธุกรรมที่เมนเดลศึกษา มีลักษณะใดบ้าง มีทั้งหมด 7 ลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะที่ 1 ลักษณะความสูงของต้น ต้นสูง ต้นเตี้ย ลักษณะรูปร่างของเมล็ด เมล็ดกลม เมล็ดขรุขระ ลักษณะสีของเมล็ด เมล็ดสีเหลือง เมล็ดสีเขียว ลักษณะรูปร่างของฝัก ฝักอวบ ฝักแฟบ ลักษณะสีของฝัก ฝักสีเหลือง ฝักสีเขียว ลักษณะสีของดอก ดอกสีม่วง ดอกสีขาว ลักษณะตำแหน่งของดอก ดอกอยู่ที่กิ่งตลอดลำต้น ดอกกระจุกอยู่ที่ยอด นี่ก็เป็นตารางสรุปนะคะ ลักษณะที่เมนเดลศึกษากับถั่วลันเตานะคะ มีทั้งหมด 7 ลักษณะด้วยกัน ตัวอย่างการทดลองของเมนเดลนะคะ ในที่นี้ครูจะขอยกมา 1 ตัวอย่างการทดลองนะคะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะความสูงของลำต้นนะคะ โดยรุ่นพ่อแม่กำหนดให้พ่อต้นสูงพันธุ์แท้ ต้นสูงพันธุ์แท้หมายความว่าเกิดจากยีนที่ควบคุมลักษณะต้นสูง จับคู่กันกับยีนที่ควบคุมลักษณะต้นสูง ทำให้ได้พ่อที่เป็นต้นสูงพันธุ์แท้ แม่เป็นต้นเตี้ยพันธุ์แท้ ก็เกิดจากยีนที่ควบคุมลักษณะต้นเตี้ย จับคู่กับยีนที่ควบคุมลักษณะต้นเตี้ยนะคะทำให้แม่เนี่ยมีลักษณะต้นเตี้ยพันธุ์แท้ เมื่อนำพ่อต้นสูงพันธุ์แท้มาผสมกับแม่ต้นเตี้ยพันธุ์แท้นะคะ ก็จะได้ลักษณะของรุ่นลูกเป็นลักษณะดังนี้ค่ะ โดยเส้นสีแดงนะคะ ครูจะแทนลักษณะต้นสูง เส้นสีเหลืองนะคะ ครูจะแทนลักษณะต้นเตี้ย เมื่อมาจับคู่กันแล้ว จะได้ลูกนะคะ ต้นสูง 50% จับคู่กันอีก ก็จะได้ลูกต้นสูง 50% 50 บวก 50 เท่ากับ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นลูกนะคะ มีลักษณะต้นสูงหรือต้นเตี้ยคะ ในรุ่นลูกนะคะ มีลักษณะต้นสูง 100% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นลูกสูงทั้งหมด รุ่นลูกสูงทั้งหมดแสดงว่าสูงกับเตี้ย ลักษณะใดเป็นลักษณะเด่นคะนักเรียน ลักษณะต้นสูงเป็นลักษณะเด่นนะคะ เพราะว่าจะปรากฏในรุ่นลูก ทำไมครูถึงบอกว่าลักษณะต้นสูงเป็นลักษณะเด่นเพราะอะไรคะ เพราะว่าเมื่อสูงมาจับคู่กับเตี้ยแล้วเนี่ย ลักษณะต้นเตี้ยปรากฏออกมาไหมคะ ไม่ปรากฏออกมานั่นเองนะคะ ลักษณะต้นเตี้ยไม่ปรากฏออกมา เพราะว่าโดนลักษณะต้นสูงข่มไว้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำรุ่นลูกนะคะที่ได้นะคะไปผสมพันธุ์กันอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ครูต้องถามนักเรียนก่อนว่า รุ่นลูกที่ได้มาเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางคะ รุ่นลูกรุ่นที่ได้เนี่ยนะคะเป็นพันทางนั่นเอง เนื่องจากว่าเกิดจากการผสมระหว่าง ลักษณะต้นสูงของพ่อและต้นเตี้ยของแม่นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งยีนต้นสูงและยีนต้นเตี้ยนะคะ อยู่ในรุ่นลูก แต่ว่ายีนต้นเตี้ยเนี่ย ไม่ได้แสดงลักษณะต้นเตี้ยออกมา เพราะว่าโดนยีนเด่นข่มเอาไว้นะคะ ก็คือยีนต้นสูงข่มเอาไว้นั่นเอง มาดูการผสมกันซ้ำอีกครั้งในรุ่นลูกนะคะ เอาต้นสูงพันทางมา ผสมกับต้นสูงพันทาง จะได้รุ่นหลานลักษณะดังนี้นะคะ สูงจับคู่กับสูง ได้ลักษณะต้นสูงนะคะ 25% สูงจับคู่กับเตี้ย ก็จะได้ลักษณะต้นสูง 25% นะคะ เนื่องจากว่าต้นสูงข่มต้นเตี้ยนั่นเอง เตี้ยจับคู่กับสูง จะได้เป็นลักษณะใดออกมาคะ ก็จะถูกลักษณะต้นสูงข่มนะคะ เพราะฉะนั้น จะได้ลักษณะต้นสูง 25% เตี้ยจับคู่กับเตี้ย เมื่อเตี้ยมาจับคู่กับเตี้ยนะคะ เขาเป็นยีนด้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้น จะปรากฏลักษณะอะไรออกมาคะ ต้นเตี้ยนะคะ 25% ในการทดลองนี้นะคะ รุ่นหลานนะคะจะแสดงลักษณะ เด่นนะคะ ออกมา3ส่วน ก็คือมีต้นสูงนะคะ 3 ส่วน และแสดงลักษณะด้อยออกมา 1 ส่วนนะคะ ก็คือลักษณะต้นเตี้ยนั่นเอง ต้นสูง 25 25 และ 25% 25 บวก 25 บวก 25 ได้เป็น 75% นะคะ เรามาดูสรุปตรงนี้ สรุปว่าในรุ่นหลานนะคะ ในรุ่นหลานได้ลักษณะต้นสูง 75% ได้ลักษณะต้นเตี้ย 25% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ลักษณะต้นสูงมากกว่าลักษณะต้นเตี้ยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะว่าลักษณะต้นสูงเป็นลักษณะเด่นแน่นอน และลักษณะต้นเตี้ยเป็นลักษณะด้อยซึ่งจะพบได้ในรุ่นหลานนะคะ สัดส่วนของลักษณะเด่นกับลักษณะด้อยนะคะ หรือต้นสูงต่อต้นเตี้ยจะเป็น 3 ต่อ 1 เสมอค่ะ ตารางนะคะ สรุปผลการทดลองของเมนเดลนะคะ ก็จะเป็นดังตารางนี้นะคะ ลักษณะความสูงของลำต้นดูนะคะในช่องที่ 2 แนวตั้ง รุ่นลูกนะคะ วงเล็บ F1 นี่คือรุ่นลูก รุ่นที่ 1 นะคะ ลักษณะจะได้ต้นสูง ถ้าเป็นเมล็ดก็จะได้เมล็ดกลม สีของเมล็ดจะได้เมล็ดสีเหลืองนะคะ ฝักก็จะได้ฝักอวบ สีของฝักก็จะได้ฝักสีเขียวนะคะ สีของดอกจะเป็นดอกสีม่วง และตำแหน่งของดอกนะคะ จะเป็นตำแหน่งดอกที่กิ่ง ที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นลักษณะเด่นทั้งหมดเลยนะคะ จะปรากฏขึ้นได้ในรุ่นลูก เนื่องจากว่าลักษณะเด่นเนี่ยจะข่มลักษณะด้อย ทีนี้เรามาดูตารางช่องที่ 3 นะคะ แนวตั้งนะคะ ตารางช่องที่ 3 เนี่ยจะแสดงลักษณะทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยเลยนะคะ โดยอัตราส่วนก็จะเป็น 3 ต่อ 1 นะคะ ก็คือจะแสดงลักษณะเด่นมากกว่าลักษณะด้อย สรุปกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดล ข้อที่ 1 ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนนะคะ และถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ ถ้ายีนเด่นจับคู่กับยีนเด่นก็จะได้ลักษณะเด่น ถ้ายีนด้อยจับคู่กับลักษณะเด่น หรือยีนเด่นจับคู่กับลักษณะด้อย ก็จะถูกยีนเด่นข่ม ก็จะแสดงลักษณะเด่น ถ้ายีนด้อยจับคู่กับยีนด้อย ก็จะแสดงลักษณะด้อยออกมาในรุ่นหลานนั่นเองค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแต่ละลักษณะเป็นอิสระต่อกัน ไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่น ลักษณะความสูงของลำต้นนะคะ หรือลักษณะสีของเมล็ดสีของฝัก ข้อที่ 3 ถ้ารุ่นพ่อแม่พันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูกจะเรียกว่าลักษณะเด่น ส่วนลักษณะที่ปรากฏในรุ่นหลานจะเรียกว่าลักษณะด้อย สัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยจะเป็น3ต่อ1เสมอ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูภาระงานที่ครูมอบหมายกัน ภาระงานที่ครูมอบหมายนะคะ เป็นใบงานการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต นักเรียนดูนะคะ บุคคลท่านนี้คือใครคะ นักเรียนดูภาพ บุคคลท่านนี้คือจุดๆๆคือนักวิทยาศาสตร์ผู้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เขาได้สรุปกฎของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไว้ดังนี้ นักเรียนก็เติมชื่อของเขาลงไปนะคะ ตรงช่องว่างช่องแรก ทีนี้ก็จะมีกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม 4 ข้อนะคะ ใบงานนี้ครูก็จะไม่ได้เรียงข้อไว้นะคะ ให้นักเรียนอ่านและเติมกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมให้สมบูรณ์นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนด้านล่างนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนอธิบายการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของกระต่ายจากรุ่นลูกไปยังรุ่นหลาน โดยกำหนดให้กระต่ายขนสีขาวเป็นลักษณะเด่น ขนสีดำเป็นลักษณะด้อย พร้อมระบายสีกระต่ายให้มีความถูกต้องตามกฎของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ คำว่ารุ่นด้านบนสุดนะคะ เติมลงไปนะคะ รุ่นพ่อแม่ คำว่ารุ่นนะคะ ช่องที่2นะคะ ด้านล่างถัดมา รุ่นลูกนะคะ และคำว่ารุ่นนะคะ ช่องที่3 ล่างสุดเลยคือรุ่นหลานนะคะ ที่มีกระต่าย สี่ภาพนี้นะคะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของต้นถั่วลันเตานะคะ ลักษณะความสูงของลำต้น ต้นสูงต้นเตี้ยนะคะ ที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะนำมาเทียบเคียงกับลักษณะสีขนของกระต่ายนะคะ โดยวิธีระบายสีครูเฉลยรุ่นพ่อแม่ก่อนนะคะ รุ่นพ่อแม่เนี่ยบนสุดเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยให้กระต่ายตัวหนึ่งเป็นขนสีขาวนะคะ ก็คือไม่ต้องระบาย และกระต่ายอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นขนสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสีขาว 50% สีดำ 50% นะคะ เมื่อกระต่ายรุ่นพ่อแม่มาจับคู่กันแล้ว เอ๊ะ นั่นเนี่ยจะได้กระต่ายขนสีขาวกี่เปอร์เซ็นต์ กระต่ายขนสีดำกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้นะคะ นักเรียนต้องลองศึกษาดูนะคะ ถ้าเป็นขนสีขาวก็ไม่ต้องระบายสี แต่ถ้าเป็นขนสีดำก็ระบายสีนะคะ ดูดีๆนะคะ ต่อมารุ่นหลานนะคะ รุ่นหลานก็คือเอารุ่นลูกเนี่ยมาจับคู่กัน ก็จะได้นะคะ อัตราส่วนลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็น3ต่อ1เสมอนะคะ นักเรียนนะคะก็ระบายสีให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขียนสรุปสั้นๆนะคะ ตรงบรรทัดด้านล่างให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะใบงานนี้เขียนชื่อนามสกุลลงไปในกระดาษเลยนะคะ และระบายสีตกแต่งใบงานให้สวยงามนะคะ ถ้านักเรียนทำงานมาไม่เรียบร้อยครูก็จะยังไม่ลงคะแนนให้นะคะ ส่งงานทาง Facebook กลุ่มเช่นเคยนะคะ ใบงานของใครที่สวยงามนะคะ ถูกต้องทำมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ครูจะคัดเลือกมา1ผลงานและให้รางวัลนะคะ เช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน สวัสดีค่ะ